อืม เดี๋ยวเรามาฟังผลการปฏิบัติธรรม จากนักเรียนทุนเอานักเรียนทุนจากประเทศอังกฤษ ได้รับทุนไปทำปริญญาเอก นี่มาไกล นี่เธอมาไกล อืม
ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน ฉันเดินทางมาไกลแสนไกล ที่เมื่อไกลเพื่อหาจุดหมายแม้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ไม่หวั่น ไร้กำลัง ยังคงก้าวไป ล้มลงไป ยังยืนขึ้นมา อดและทนแม้จะอ่อนล้า แล้วก็มาหาสิ่งที่ฝัน จนเจอ สุขใจเหลือเกิน โอ้สุขใจเหลือเกินฉันมีความเพลิดเพลินไม่รู้จบ ฉันเพียงหลับตา มองภายในใจก็สงบ พบดวงจันทร์สว่างกลางกายให้คนไกลคนนี้ชื่นช่ำหัวใจ ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน ฉันเพลิดเพลินจนเกินบรรยาย ฉันมาไกลจนถึงจุดหมายสุขสบายไม่มีสิ่งใด มาปาน สุขใจเหลือเกิน โอ้สุขใจเหลือเกินฉันมีความเพลิดเพลินไม่รู้จบ ฉันเพียงหลับตา มองภายในใจก็สงบ พบดวงจันทร์สว่างกลางกายให้คนไกลคนนี้ชื่นช่ำหัวใจ ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน ฉันเพลิดเพลินจนเกินบรรยาย ฉันมาไกลจนถึงจุดหมายสุขสบายไม่มีสิ่งใด มาปาน ฉันมาไกลจนถึงจุดหมายสุขสบายไม่มีสิ่งใด มาปาน
อืม ฉบับปรับพงศาวดาร อืมเขาเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน เราสุขใจเหลือเกิน มันขึ้นกับเดินไปไหนเนี่ย <laughs> เดินไปหาอะไรเนี่ย <laughs> คราวที่แล้วเราได้ฟังผลการปฏิบัติธรรมของดอกเตอร์สมบูรณ์ธนฤทธิพร นี่ว่าที่ด็อกเตอร์ ที่ครูใหญ่ต้องเอ่ยถึงดอกเตอร์สมบูรณ์ธนฤทธิพรเพราะ ชอบใจอยู่ประโยคหนึ่ง ที่ท่านดอกเตอร์สมบูรณ์นั้นบอกว่า เมื่อเข้าไปถึง ดวงธรรมภายในที่สว่าง และเกิดความรู้สึก สมัครใจที่จะทำความดีด้วยตนเอง ตรงนี้สิประโยคนี้สำคัญ ด็อกเตอร์ยืนยัน ว่าถ้าใครมาถึงตรงนี้โดยเอาตัวของท่านเป็นต้นแบบ ว่าท่านรู้สึกอย่างนี้ ซึ่งแต่เดิมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรแล้วก็ไม่ได้เชื่ออะไร คนที่ไม่เชื่อนี่แต่พอมาพิสูจน์แล้วนี่นะ แล้วก็มีประสบการณ์ภายในยืนยันอย่างนี้อย่างนี้น่าเชื่อถือ น่าน่าศึกษาน่าเรียนรู้น่าทำตามทีเดียว ว่าสมัครใจที่จะทำความดีด้วยตัวเอง ก็แปลว่าถ้าทุกคนในโลกนี้ทำได้อย่างดอกเตอร์สมบูรณ์ก็ จะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ และอะไรล่ะมันจะเกิดขึ้นในโลกเมื่อทุกคนในโลกสมัครใจที่จะทำความดีด้วยตัวเอง นี่คิดดูนะ เอออะไรมันจะเกิดขึ้น แต่พลังประชาชนพันโมดุลนะ เออนี่ สมัครใจที่จะทำโมดุล อะไรมันจะเกิดขึ้น แปลว่าเต็มเลย แปดร้อยหกสิบโมดุลก็นิดเดียว นี่นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ฟังนักเรียนทุนจากประเทศอังกฤษคุณวิทย์จุลดาเหล่าถาวรกิจกุล ลูกชื่อจุลดา นี่ช่อดอกไม้น้อย จุลดา เหล่าถาวรกิจกุล อายุยี่สิบแปดปี เป็นนักเรียนทุนเกียรติยศของรัฐบาลอังกฤษระดับปริญญาเอก ด้านชีววิทยาและสิ่งแวดล้อมโอ้ ถูกหลักวิชาเลย คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยแลนคาสเตอร์ประเทศอังกฤษค่ะ มนุษย์นี่เป็นสิ่งแวดล้อมที่สำคัญนะ สำคัญกว่าสิ่งอื่นทั้งหมดเลย ถ้ามนุษย์คิดดีพูดดีทำดี ทำที่สิ่งที่ถูกต้องดีงามนี่สิ่งแวดล้อมก็จะดีนะ นี่ เพราะนั้นชีววิทยาเนี่ย วิทยาเกี่ยวกับเรื่องชีวิต นี่อันนี้ว่าเองนะ อ่าชีชีววิทยามันก็ต้องชีวิตแน่ๆถูกไหมลูก
ถูกครับผม
สันนิษฐาน อ่ะ
ถูกครับ
เออ <laughs> มีลูกผู้รองรับ <laughs> อาชีววิทยา และด้านสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมจะดีมันเริ่มจากตัวเราก่อนนะ คือบางอย่างเนี่ยเรา control มันได้บางอย่างมัน control มันไม่ได้ สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยดินอากาศฟ้า อะไรเยอะแยะ แต่เราสามารถอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้ คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมไม่ทราบว่าสอนตรงนี้หรือเปล่า ที่มหาลัยแลงคาสเตอร์ประเทศอังกฤษเนี่ย วิชาที่ วิทยาศาสตร์เหนือสิ่งแวดล้อม เออ เหนือวิกฤต นี่ มันน่าจะมีนะ มันน่าจะมีทีเดียวเนี่ย ลองไปถามอาจารย์ดูซิมีไหม ก่อนที่ลูกจะไต่ระดับมาถึงจุดนี้ ในระดับชั้นม.ต้น ลูกเนี่ยได้รับรางวัลนักเรียนดี ของโรงเรียนสตรีอ่างทองอ้าว อ๋อเราจำผอ.เกตท่านได้นะ ไอ้ชื่ออะไรนะ อ้าวโอ้มาจากเขตนี้เองนะเขตสว่างนะ พอถึงม.ปลาย ลูกก็ได้รับทุนเล่าเรียนหลวงของรัฐบาลไทย ซึ่งต้องสอบแข่งขันกันทั่วประเทศ เพื่อคัดคนเพียงเจ็ดคน โอ้ม.ปลายคัด เหลือเจ็ด เขาเรียนต่อในโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย และก็เรียนในมหาวิทยาลัยมหิดลได้เลย โดยไม่ต้องสอบเอนทรานซ์ มาถึงระดับปริญญาตรี ลูกก็ยังได้รับรางวัลนักเรียนวิทยาศาสตร์ดีเด่น จากมหาวิทยาลัยมหิดลอีกด้วย แต่ที่ภูมิใจที่สุดคือทุนเกียรติยศ ดี เอช พี เอ มันเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่านยากนะ โดโรธีออกก็มีก็มีคาราโอเกะให้ด้วย โดโรธีฮอตกิน Post Graduate Award อ้าว <laughs> ครูไม่ใหญ่ชอบเป็นคนเปิดเผย ตรงไปตรงมา ถ้าจะชวนทำโมดุลก็จะบอกตรงๆนะ <laughs> โดโรธี ฮอตกิน Post Graduate Award อืมก็ท่าดีเหมือนกัน <laughs> จากรัฐบาลอังกฤษ ตอนนี้เราไปธรรมะเราปฏิบัติเข้าไปใน ยู เอ็น แล้วนะ โอ้ก็ตื่นตัวโดนต่อว่า โอ้เดินหน้า มุ่ยมาเลย ทำไมมาทำอะไรที่เนี่ย อ๋อมาชวน meditation ที่จริงเธอไม่ได้ทำหน้ามุ่ย คือคนเราเวลาอายุสูงขึ้นนี่นะ แค่อยู่เฉยๆเนี่ย เขาก็หาเราไปโกรธใคร จริงเปล่าเขากำลัง alert อยู่ <laughs> เธอบอกทำไม ไม่มีภาษาสเปน แต่ไม่มีเฉพาะภาษาอังกฤษ มันต้องมีอีกหลายภาษารู้ไหม อืมเธอแนะนำ เขาก็กินข้าวมาถึงครูไม่ใหญ่ครูไม่ใหญ่บอกสบายมาก เดี๋ยวจะอัดทุกภาษาไปให้เลยเออ จะเอากี่ภาษา ขอให้คาราโอเกะถูกก็แล้วกัน <laughs> เอาฉันมาไกลนะคาราโอเกะนะ คุณไม่ขึ้นวองร้องแต่ไอ้เมื่อคืนแหว่งเมื่อกี้นี่ จากห้องแถวนั่น <laughs> เอานั่นเขาอยู่เมืองไทย แต่วองหน้าฮ่องกงแต่นี่ห้องแถว <laughs> มาเลยทุกภาษามาเลย ให้คาราโอเกะถูกก็แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปใน ยู เอ็น แล้วตอนนี้โอ้ จะอ่าอะไรล่ะ ที่ภูมิใจที่สุดคือทุนเกียรติยศ ดี เอช พี เอ จากรัฐบาลอังกฤษเพื่อศึกษาต่อระดับปริญญาเอกค่ะ สุดยอดเลยลูก ทุนนี้จะรับนักศึกษาทั่วโลกปีละหนึ่งร้อยสามสิบคนเท่านั้น ครึ่งหนึ่งสองหารดูสิ หกสิบห้า จะเป็นโควต้าให้เฉพาะคนจีน โอ้โหอีกหน่อยคนจีนนี่เป็นแชมป์โลกนั่นเนี่ยเขาจะมีด็อกเตอร์เยอะแยะเลย เดินชนกันเลย เหมือนปทเก้าพระธรรมกายเดินชนกันเลย จนต้องระบายออกไปต่างประเทศ อืมต้อง export ไปเนี่ย <laughs> แต่มันน่าตีเหลือสอนอยู่ในวัดแค่สี่องค์เนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะยกชั้นทักทีเนี่ย นี่พูดให้ ฉีกหน้าพาลูกชายไปหน่อยไง มันต้องกลับมาช่วยกันสอนสิ แต่นี่ export เยอะแยะ ไม่ไหว มีแต่ปทเก้านั้น <laughs> ส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นใครก็ได้ที่อยู่ประเทศกำลังพัฒนา แต่ต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อยจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อ่ะอย่างน้อยนะ ก็แปลว่า อย่างมากก็ตั้งเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง A บวกบวกมั้ง ไม่ทราบมีไหม เพราะนี่เขาบอกอย่างน้อยเนี่ย จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วอย่างมากขนาดไหนเนี่ย อันดับหนึ่ง A บวกบวก และมีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ดีมากเลย อืม โดยดูจากผลงานและจดหมายรับรองจากอาจารย์ อืม วิทยาศาสตร์ทางใจได้ไหมจ๊ะ <laughs> สำหรับอาจารย์ที่เขียนจดหมายรับรองแต่ลูกเป็นศาสตราจารย์ ในมหาวิทยาลัยระดับต้นๆของโลก คือ University of California at Davis อืมภาษาคาราโอเกะเหมือนกัน <laughs> ท่านได้ประเมินลูก ให้เป็นนักเรียนที่เรียนดีระดับท็อปไฟว์ ของนักเรียนที่ท่านเคยสอนมา โอ้เรียกว่าสอนกันมาตั้งกี่ร้อยกี่พันคน ติดหนึ่งในห้า ทำให้ลูกได้รับทุนที่กำลังเรียนอยู่ในขณะนี้ค่ะ อืม ลูกเอ้ย ครูไม่ใจได้ใจจะบอกว่าลูกคือคนเก่งและคนดีของฉันจ้า
เธอเป็นคนดีของฉัน เธอเป็นคนเก่งของฉันไม่ใช่ใคร จากนี้แเรื่อยไปเธอเป็นตัวจริงของฉันเธอเป็นคนโปรดของฉันตลอดไป ให้รู้และเข้าใจเธอเป็นคนดีของฉันเธอเป็นคนเก่งของฉันไม่ใช่ใคร จากนี้และเรื่อยไปเธอเป็นตัวจริงของฉันเธอเป็นคนโปรดของฉันตลอดไป
ความสำเร็จทางการศึกษาทั้งหมด ลูกไม่เคยรู้สึกว่า เป็นผลมาจากหนึ่งสมองสองมือล้วนๆเธอเปิดเผย แต่เป็นผลพวงจากการที่ชีวิตของลูกผูกพันกับการนั่งสมาธิ มาตั้งแต่ป สี่ จนสมาธิเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นักเรียนทุกคน สิบสี่ล้านคนต้องทำสมาธิ เด็กๆก็ต้องทำสมาธิอืมต้องเรียนกันตั้งแต่เด็กๆทำอย่างนี้อย่างเด็กชายเค้งเนี่ยเค้ง
အဲ့ကိုကိုကိုသဘောလေးသက်သက်ဖြစ်တာလက်ခံပေးပါ။တူတယောက်ဖြစ်လက်ခံထားတာကိုကလေးဖြစ်လူကြီးဖြစ်သားသမီးဖြစ်မိဘအဖြစ်လက်ခံထားတာကိုစွန့်လွှတ်ပါ။သဘောလေးသက်သက်ပဲလို့။
<laughs> ต้องหัดตั้งแต่ยังเยาว์วัย เธอจะเค้งตอนไหนปล่อยเธอเออให้เกิดความคุ้นเคยก่อน อืมเด็กชายเค้ง <laughs> ในช่วงนั้นลูกนั่งกำหนดลมหายใจภาวนาพุทโธ ในช่วงที่อ่านหนังสือไม่ทัน ลูกจะหยุดอ่านและมาทำสมาธิ อ่านหนังสือไม่ทันนี่ไม่น่าเชื่อนะหนังสืออยู่กับที่นี่นะ อ่านไม่ทัน มัน มัน มันเป็นอีหยังวะเนี่ย <laughs> แต่หนังสือมันเคลื่อนที่อีกเรื่องนะ <laughs> เราจะหยุดอ่านแล้วมาทำสมาธิ จากนั้นเมื่อใจสงบก็กลับไปนั่งอ่านต่ออีกหน่อยนึง แล้วพักผ่อนเต็มที่ก่อนเข้าห้องสอบ อ่ะเค้งเค้งเออ ลูกทำเช่นนี้จนสามารถเรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยมหิดลได้สำเร็จ แต่ถึงกระนั้นลูกก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆอยู่มากมาย กระทั่งเมื่อเดือนตุลาคมปีสองห้าสี่เก้า คุณแม่ลูกซึ่งอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ โอ้ไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ อยู่จนมีความรู้สึกว่า มีความรักและผูกพันเนเธอร์แลนด์
ฉันรักเนเธอร์แลนด์เมืองเล็กๆรอบทะเลสาบไอเซล ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็อยู่ในหัวใจฉันตลอดประเทศที่มีกังหันลมยังมีพลังและมีดอกไม้ ออกดอกอย่างแสนงดงามฉันรักป่าไม้ดอกเห็ดของเธอ เธอมีเนินทรายสีทองเรียงเป็นแถวเนินหลากหลาย เมื่อฉันหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายแล้วนึกถึงเธอที่ศูนย์กลางกายใจฉันก็เบิกบานดวงตะวันภายใน ใช้ฉันขึ้นมาทันที เมื่อฉันหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย เมื่อฉันหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายแล้วนึกถึงเธอที่ศูนย์กลางกายใจฉันก็เบิกบานดวงตะวันภายใน ใช้ฉันขึ้นมาทันที
อืม กลับพงศาวดารไปเรียบร้อยแล้ว คุณแม่ลูกซึ่งอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาลูกที่อังกฤษ เพื่อพาลูกไปวัดพระธรรมกายลอนดอน และวัดเจริญภาวนาแมนเชสเตอร์ เมื่อพบพระอาจารย์วัดเจริญภาวนาแมนเชสเตอร์ครั้งแรก ลูก ซึ่งมีจิตใจต่อต้านอยู่แล้วก็เริ่มตั้งป้อมอืมเธอก่ออิฐถือปูนขึ้นไปเลย อืมตั้งป้อมขึ้นมาแล้ว โดยยิงคำถามคาใจอย่างไม่ยั้ง อืม ถ้าผ่านด่านคำถามของเธอได้ เพราะว่าทุกอย่างก็เรื่องเล็ก แต่ถามใครไม่ถามมาถามพระอาจารย์ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิเออ ท่านเมตตามาก กรุณาชี้ทางสว่าง สอนให้ลูกเปิดใจ คำถามไม่มีอะไรใหม่ ก็วนไปวนมาอยู่แค่นั้น นับรวมแล้วแค่สิบคำถาม พระอาจารย์ก็ บอกว่า นี่เธอ ว่าที่ด็อกเตอร์ อย่าให้มีอะไรกำแพงใดๆมาปิดกั้นใจของตัวเราเลย อืม
I feel your pain. I feel the rain. What happened to you? I can't get to you. 'Cause there's a wall in your heart that no one can get through. And it's cold and it's dark and you don't have a clue. But this wall, it will fall if it's the last thing I do. But there's a wall in your heart that no one can get through. And it's cold and it's dark and you don't have a clue. There's a wall in your heart that no one can get through. And it's cold and it's dark and you don't have a clue. But this wall, it will fall if it's the last thing I do. I'll get through. This wall in your heart.
ทลายกำแพงใจนะ ลูกยังได้นำคำสอนของทางวัดมาเปรียบเทียบกับคำสอน ที่เคยศึกษามาก่อนหน้านี้ ลูกจึงเข้าใจว่าพระธรรมกายมากขึ้น และก็ได้เข้าวัดมาตลอด โอ้ได้เข้าถึงพระธรรมกายจะเข้าใจมากกว่านี้อีก เดี๋ยวนี้ใครๆก็เข้าถึงกันแล้วทั้งนั้น อย่างเช่นแบบอาสมบรรพชิตอย่างนี้ สมบสิกา แต่สมอุบาสกนี่ ก็ ยังไม่ได้ไปซักถาม <laughs> เอาไว้หน้าสักหน่อย <laughs> ก็คงจะได้ข่าวดีในไม่ช้านี่แหละ ลูกจึงเข้าใจว่าธรรมกายมากขึ้นและได้เข้าวัดมาตลอด โดยมีกัลยาณมิตรและพระอาจารย์คอยเป็น แห่งใจ เป็นแห่งใจเราต้องมีแห่งใจ
เหน็ดเหนื่อยกายแค่ไหนถ้าใจเฮายัง มีแหงคืนมืดมน หมดแสงมีแหงใจยัง ก้าวนำใจคือ ผู้ชนะภาระยังต้อง ไปทำลุยฝ่าไฟ ข้ามน้ำจดจำบทเรียนชีวิต มีแห่งใจมีไฟต่อสู้คนเฮาอยู่ได้อย่างแน่นอน คนมีฝันย่อมมีวันถึงก่อนแม่เหนื่อยอ่อนยังเตียวก้าวไป ไปบ่ถึง ที่หวังก็ยังได้เกยลองมา กี่ล้านคนเสาะหาได้มาแค่เพียงกี่คน คนบ่การบ่ยอมแพ้ใจแน่บ่มี วกวน ถึงหนทางจะสับสนใจคนสู้ไปบ่ท้อใจคนสู้ไปบ่ท้อใจคนสู้ไปบ่ท้อ
โดยมีกัลยาณมิตรและพระอาจารย์คอยเป็นแห่งใจ และมอบหนังสือคำสอนคุณยาอาจารย์ คำสอนของครูวิทยาและของหลวงพ่อทัตตชีโวมาให้ ลูกได้อ่านทุกตัวอักษร อ่านไปก็ตรองไปอย่างซาบซึ้ง สิ่งเหล่านี้ทำให้ลูกเข้าใจในบุญมากขึ้น แต่ก่อนนะลูกสนใจอยู่กับสมาธิเพียงอย่างเดียว แต่ตอนนี้ลูกเพิ่มการทำทานรักษาศีลและพบปะกัลยาณมิตร ทำให้ลูกแช่มชื่นใจอย่างบอกไม่ถูกค่ะ ต่อมาเดือนเมษายน สองห้าห้าศูนย์ ลูกก็ได้มาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระ ที่วัดเจริญภาวนาแมนเชสเตอร์เป็นครั้งแรก เพราะต้องการทำบุญให้แม่ เราจะมีจิตใจเบิกบานเป็นพิเศษ นี่ปรารภเหตุจะทำบุญให้แม่ รักแม่มาก ขณะที่นั่งสมาธิบูชาข้าวพระนี่เอง ลูกก็เห็นแหล่งกำเนิดแสงซึ่งสว่างไม่มีประมาณ ที่ศูนย์กลางกาย เห็นไหมจ๊ะพอถูกส่วนแล้วก็ เกิดดวงสว่าง ยิ่งเข้ากลางก็ยิ่งสว่างขึ้นทุกที เพราะชีวิตของเราคือการเข้ากลางนะ นี่คืองานที่แท้จริง สวยมากเจ้าค่ะ